ตีลอกข้างตลิ่งดูครับ นั่นข้างเกินไหมอ่ะ ข้างๆอย่างเงี้ย เฮ้ย ตรงไหน หลอนละกู อุ้ยกัด ไกลๆเนี่ย ไกลๆ อุ้ยลงไปตกฝั่งนู้น โอ้อย่างเอาอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะโทรศัพท์ก็เข้า ก็เนี่ยครับฝากไปโอ้ย ฝากไปด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม นี่ทำเวลาก่อน โอเคครับผมฝากไปด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับกัดตรงหน้าเลยสุดยอดมากครับผม รับโทรศัพท์กัน